อ้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจัดส่งนะครับเป็นรถขุดอีกหนึ่งรายการนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาพามาชมนะครับของแถมนะครับแบบเน้นๆเลยนะครับแต่ลูกค้านะครับคือซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น quick coupler นะครับสำหรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไวหรือเปลี่ยนอุปกรณ์เร็วโดยที่ท่านไม่ต้องตอกสลักนะครับอ่านะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีบุ้งกี่นะครับขุดร่องอีกหนึ่งใบของแถมเน้นๆนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ KOMATSU รุ่นนะครับ PC สามสิบ MRT นะครับหรือ MR สามนะครับเป็นไซส์ขนาด สาม ตันที่ถือว่าสดสวยงดงามนะครับเก็บงานครบๆนะครับลูกค้าสามารถนำไปนะครับเอาไปใช้งานนะครับต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่นพดลนะครับจากเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ลูกค้าเองนะครับติดตามมานานมากนะครับจากทางเพจนะครับยังไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจนะครับที่จะมาซื้อนะครับด้วยความกังวลได้หลายอย่าง ก็เลยมีโอกาสนะครับมาพบปะพูดคุยนะครับมาดื่มน้ำดื่มท่านะครับแล้วก็มาให้ผมนะครับให้คำปรึกษาต่างๆนะครับจนเขาไว้วางใจนะครับซื้อจากทางร้านขอบคุณครับ